พี่ช่างของผมเขากำลังจะทำในส่วนที่เรียกว่าเสาเอ็นนะครับ โดยเขาก่อผนังขึ้นมานะครับ เป็นแผงเป็นแผงเอาไว้ แล้วเขาก็มาทำเสาเอ็นซ้ายขวาลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับว่าพี่ช่างเขาใช้วิธีไหนนะครับ ในตอนที่พี่ช่างเขาก่อผนังนะครับเขาก็จะก่อผนังขึ้นมา โดยจะเว้นระยะในส่วนที่จะเป็นเสาเอ็นกับทับหลังเอาไว้นะครับ และช่องที่เขาเว้นเอาไว้เนี่ยเราก็ต้องมาใส่เหล็กเสียบเหล็กอะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ จะเป็นเหล็กทับหลังสำเร็จรูป หรือจะเป็นเหล็กพวก อาร์ บี อะไรแบบนี้ก็ได้ แล้วเมื่อเราก่อกำแพงได้ตามต้องการแล้ว เราก็มาเข้าแบบในส่วนที่เป็นเสาเอ็นกับทับหลังครับ อย่างในภาพนี้พี่ช่างก็คือเข้าแบบนะครับ ใช้เหล็กกล่องมาทำเป็นแบบ แล้วก็ใช้ไม้อัดฟิล์มดำเนี่ยนะครับมาประกบหน้าประกบหลัง เพื่อให้มันเป็นช่องสำหรับเทคอนกรีตเข้าไปได้ครับ พี่ช่างบางคนก็ตอกตะปูยึดหรือว่าอาจจะใช้เหล็กหนีบนะครับ หรือจะเจาะสกรูอะไรต่างๆ ผูกลวดอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ พอเราเข้าแบบเรียบร้อยเราก็เทคอนกรีตเข้าไปได้เลยครับ โดยคอนกรีตสำหรับทับหลังเนี่ยนะครับก็เป็นส่วนผสมของงานปูนโครงสร้างทั่วไปครับ เราก็ใช้ปูนแดงหรือปูนโครงสร้างนี่แหละครับผสมหินเกล็ดกับทรายแล้วก็เทเข้าไปนะครับ พี่ช่างเขาก็ ดี ไอ วาย อุปกรณ์การเทปูนเข้ามาครับ ใช้ท่อ พี วี ซี นะครับเป็นตัวตักแล้วก็เทเข้าไปได้ง่าย ๆ แบบนี้ครับ เราก็จะได้งานเสาเอ็นทับหลังสวยๆแบบนี้นะครับ ส่วนไอ้พวกแบบว่าลวดเศษลวดอะไรต่างๆที่เราใช้สำหรับผูกแบบเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวเราก็มาตัดออกนะครับก่อนที่เราจะฉาบปูนอีกทีหนึ่งนะครับ วิธีการที่เพื่อนๆได้ดูไปเนี่ยนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าพี่ช่างคนอื่นต้องทำตามแบบนี้นะครับ เอาเป็นว่าใครสะดวกแบบไหนก็ทำไปแบบนั้นเลยกันแล้วกันนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างขอบคุณมากครับ